ไอ้มีคนมาเคาะประตูใครกันนะ เท่าไหร่คะน้อง
300ครับ
300เหรอ ลดอีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
200ขาดตัว
ไม่ได้ครับ
300ทำอะไรได้บ้างคะ
ขนดินฉาบปูนได้ครับ
แรงเท่านี้ทำได้จริงๆเหรอคะ
ได้ครับ
ไหนดูกล้ามหน่อยสิ
เขินค่ะ
แบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
ไม่แบ่งค่ะ
เออ อย่าเพิ่งขึ้นค่ะอย่าเพิ่งขึ้นค่ะ
ขอติดรถไปด้วยได้ไหม
จะไปไหนคะ
บ้านควรครับ
อ๋อไม่ได้ไปไม่ได้ลงบ้านครัวนะคะ
แล้วพี่จะไปไหนครับ
จะไปเกาะยอค่ะ
ขอติดรถไปด้วยแล้วลงไป
ไม่คือ หุ้นค่าน้ำมันกันคนละครึ่งนะ
ไม่มีเบี้ย จนเจ็ก
อ๋อ <laughs> ไม่ทราบว่าลูกเต้าเหล่าใครคะ
หนู Areeya หนู
ลูกใครเนี่ย
ลูก Areeya
Areeya ไม่รู้จักคนไหน Areeya
หนู แรงใช่ไหม
นู่เหรอที่เป็นคนดังหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ดัง
ลูกบังแจกไหม
ใช่
<laughs> แล้วที่พี่ชื่อว่าอะไรนะพี่สาวชื่อว่า
พี่สาวคนไหนอะ
พี่สาวที่ชื่อว่าอะไรนะ
เลยมี
ชื่ออะไรเอาแบบฉายาเนาะ
ไม่รู้เลยลืมแล้วเรียว
แล้วคุณชื่ออะไรคะแล้วน้องชื่ออะไร
ไม่รู้ มัดตั้งชื่อให้
ชื่ออะไร ไอ
ชื่ออะไร อะ
ไอ
ไอแจกเหรอ
ไม่ใช่
ไออะไรอะ
ไอ
ไอโลน
ชื่ออะไรนะคะ
ไอโลนวัดเจดีย์ทราย